สวัสดีค่ะ JK โนมาแนะนำพื้นที่ว่างนะคะ พื้นที่นี้นะคะมีขนาด 60 ตารางวานะคะ พิกัดอยู่ที่หนองตาไก้ตำบลสาวัตถีอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะคะทุกท่าน เป็นที่ดินติดถนนคอนกรีตนะคะ มีไฟฟ้ามีประปาพร้อมเลยนะคะ บนเนื้อที่ 60 ตารางวาค่ะ ราคาด่วนๆนะคะ 550,000 บาทนะคะทุกท่าน ราคานี้นะคะ พร้อมร้านซักผ้าหยอดเหรียญและตู้น้ำดื่มหยอดเหรียญด้วยนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ สามารถติดต่อเข้าไปดูพื้นที่จริงกันก่อนได้เลยนะคะ 60 ตารางวา 550,000 บาทนะคะ พิกัด หนองตาไก้ตำบลสาวัตถีอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะคะ ช่องทางติดต่อผู้ขายนะคะใส่ไว้ที่ใต้คลิปนี้นะคะ สามารถจ่ายตรงไปได้เลยนะคะ ตามเบอร์โทรของคุณเกตนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะแอดมินขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ